ที่นี่ของเก่าเยอะมากๆ ข้างหลังนี้ก็เป็นรถไฟกองทัพญี่ปุ่นนะครับใช้ในการขนยุทโธปกรณ์ ในการสู้รบ สมัยก่อนนี้ญี่ปุ่นเขามายึด ประเทศไทยก็ใช้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการลำเลียง ขนเคลื่อนย้ายกองทัพนะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ข้างๆเนี่ยก็จะมีสุสานสัมพันธมิตรนะครับที่เป็นหลุมฝังศพของทหาร นะครับที่เป็นเชลย เพราะฉะนั้นกาญจนบุรีเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์พวกนี้เยอะมากๆตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์อยู่ชั้นล่างยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับก็จะมี เครื่องที่ใช้เป็นภาชนะนะครับที่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับเห็นไหม ก็เป็นของโบราณเลยนะ ครับก็จะมีบอกยุคหินนะครับตั้งแต่ยุคหินเลย นี่แล้วก็มีการปั้นเครื่องภาชนะ นี่เป็นยุคสำริดแล้วยุคสำริด ก็จะมีการนำเป็นโลหะนะครับมาใช้ในการ เป็นส่วนผสมนะแล้วก็มียุคเหล็กเนี่ยนะครับยุคเหล็กประมาณ300ถึง 1,000 ปีนะเห็นไหม จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำมาจากเหล็ก ครับถัดมาก็จะเป็น โลงศพมนุษย์นะครับนี่โลงศพมนุษย์เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขา ใช้โลงศพเนี่ยก็เป็นลักษณะต้นไม้เนี่ยแล้วเขาก็ ขูดนะครับเอาไส้ตรงกลางออกให้พอดีกับตัวคน ตรงนี้คือสะพานแม่น้ำแควเดิมนะอันนี้คือของจริงเลยนะ เขาเริ่มตั้งแต่การยกขอนไม้นะครับแต่ละขอนแล้วก็ใช้เหล็กในการสร้างเป็นรางรถไฟ นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมมีไปถ่ายที่ สะพานทางรถไฟสายมรณะ นะครับตรงนั้นก็ใช้เชลยศึกเช่นเดียวกันนะแต่ตรงนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่เขาบอกว่ามันจะต้องเกิดขึ้นมาอย่างไงมีการสร้างยังไงบ้าง นะครับเพื่อใช้ในการลำเลียงยุทโธปกรณ์ในการสู้รบกับ ประเทศอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไรตรงนี้ครับอันนี้เป็นของจริงนะที่เขาเอา ตัวดินปืนหรือว่าวัตถุระเบิดเนี่ยออกแล้วนะครับ เขาก็ได้มาแขวนโชว์แล้วก็ประดับ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับตั้งแต่ราชบุรีกาญจนบุรีลงมาตรงแถวๆบริเวณสะพานเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็ยังมีระเบิดนะครับอยู่ข้างใต้น้ำเยอะมากๆที่ยังกู้ขึ้นมาไม่หมดคอสะพานเนี่ยก็จะเป็น สถานที่ที่เขาจะต้องใช้ในการเป็นจุดเชื่อมโยงของกองทัพเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนั้นนะ เขาก็จะมีการวางกองทัพนะครับตามหัวสะพานต่างๆ แล้วก็ ตรงนั้นน่ะเวลาที่เครื่องบินเขามา ปล่อยระเบิดลงเนี่ยนะครับตรงนั้นเขาก็จะมี ระเบิดที่ด้านแล้วก็ไม่ด้านอยู่ใต้น้ำเยอะมากๆนะครับแล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เขากู้ออกมาแล้วนี่ไม่เป็นอันตรายแล้วนะครับอันนี้ก็คือโมเดลนะครับว่าเป็น1 ตันนะ LB นะครับบอมระเบิด รูปทรงเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เวลาที่เขา ปล่อยลงมานะครับ มาระเบิดที่สะพานเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นไหม ตรงหัวสะพานเนี่ยก็จะมีการทิ้งระเบิดเยอะมากๆนะครับ ระเบิดบางอันก็ด้านด้านก็ จมอยู่ในน้ำ ที่ยังกู้ไม่หมดก็มีนี่คือจักรยาน สามล้อสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะ ตรงนี้เก่ามากๆเลยเนี่ย ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีผมยังเคยเห็นมีคนใช้อยู่นะที่เป็นรูปทรงเนี่ย นะครับโมเดลเนี้ยก็ยังมีอยู่นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้รถไฟนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาจะขนย้ายหรือว่าเดินทางเขาจะนิยมเป็นรถไฟนะครับแล้วนี่ก็เป็นตู้รถไฟ ที่เขาใช้ในการขนเชลยศึกนะครับ นี่เขาจะมีอธิบายการทรมานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้อดข้าว ให้คุณหิวนะครับแล้วคุณก็ต้องมาทำงานด้วยเป็นแรงงานทาสอ่ะ ต้องทำงานตลอดเวลา ถ้าใครเหนื่อยหรือไม่ไหวหรือป่วยเขาก็จะฆ่าทิ้งอันนี้คือความโหดร้ายของ สมัยญี่ปุ่นครับสงครามโลกครั้งที่2นะเชลยศึก และนี่ก็คือกระทะหุงข้าวนะครับที่ หุงข้าวเลี้ยงเชลยศึกนะเวลาที่เขามีแรงงานนะครับ ที่เขาเรียกว่าค่ายท่ามะขามตรงนี้ คุณดูที่กระทะใหญ่มาก ก็คือเลี้ยงคนทั้ง เขาเรียกเชลยศึกทั้งกองนะครับเดี๋ยวถัดไปตรงนี้ทำแบบนี้อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ค่ายของญี่ปุ่นนะครับอนุสรณ์ สถานสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาก็จะมีการจำลองให้ดูว่า คือตอนที่เป็นเชลยศึกอ่ะมัน แบบนี้ฮะเขา ใช้แรงงานแบบทาสเลยนะ ตัวผอมหิวโซนะครับ แล้วเขาจะมีการทดลองด้วยนะทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่ คือสมัยสงครามโลกเนี่ยนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งสมัยที่มีวิวัฒนาการทางแพทย์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเขามีการจับคนเนี่ยมาทดลองทางวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างการใช้แก๊สไซยาไนด์การใช้สารเคมีก๊าซพิษต่างๆเขาใช้พวกเชลยศึกตรงนี้ ในการทดลองนะครับนี่ก็น่ากลัวมากๆมีตั้งแต่ ญี่ปุ่นหรือว่าฮิตเลอร์ก็มีการทดลองแบบนี้เช่นเดียวกันส่วนนี้ก็เป็นรถจี๊ปนะครับที่เขา นายทหารนะนายทหารเขาก็จะมีรถจี๊ปแล้วก็มีพลขับส่วนตัวถังน้ำมันสำรองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง เขาก็จะมีพลขับแล้วก็มีนายทหารนั่งนะครับ ใช้สำหรับระยะสั้นนะเครื่องทำฟัน อ๋อวิวัฒนาการทางการแพทย์นะครับ สมัยสงครามโลก ครั้งที่2ถัดมานี่จักรยานโบราณนะครับ เดี๋ยวนี้หาได้ยากเลยนะจักรยานโบราณแบบนี้ หาได้ยากมากๆแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รถยนต์นี่มันยี่ห้ออะไรอ่ะ สวยมากเลย โฟล์ควาเกนป่ะ W ใช่ไหมใช่โฟล์คป่ะ สมัยสงครามโลกก็เริ่มมี การ ใช้รถ นะครับรถยนต์เป็นพาหนะละสวยมากๆเขาคือรถเต่า อันนี้คือของจริงเลยเนี่ยโอ้โหคุณดูดิ คือเขาทำมาจากเหล็กนะครับ หมวกทหารเนี่ยเขาจะป้องกัน กระสุนปืน ที่ยิงเข้ามาแต่บางๆเหมือนที่ผมว่า 5.56 นี้อาจจะเอาไม่อยู่นะ 5.56 กับพวก M16 นะครับ อาจจะทะลุได้นะแต่ถ้าปืนพก 9 มม 11 มม ผมว่า ตรงนี้ยังกันได้อยู่ ดูแล้วไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ นี่เขาอนุรักษ์ไว้เช่นเดียวกัน ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นเรือลำเลียงเชลยศึกนะครับ คนที่เป็นไข้ป่าหรือว่าไข้มาลาเรียเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยไข้มาลาเรียเนี่ยแบบ แพร่กระจายกันเยอะมากๆนะครับไข้มาลาเรียก็คือเป็นไข้ ที่เกิดจากยุง นะครับกัดแล้วก็ คนป่วยเป็นโรคไข้มาลาเรียเนี่ยมีโอกาสตายสูงมาก นี่ก็เป็นเรือขนย้าย ทุกอย่างทำจากไม้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างทำจากไม้หมดเลย เดี๋ยวเดินไปที่เรือก่อนโอ้ตรงนี้เยอะมากๆคุณดู เรือ บ้านเขาปูนจังหวัดกาญจนบุรี นี่ก็เป็น หางเขาเรียกอะไรเป็นพายหางเสือนะครับบังคับทิศทางของเรือ พายหางเสือ นี่คือประวัติศาสตร์นะครับของเมืองกาญจนบุรีนะ คือเข้ามาดูแล้วแบบมันอินมากๆนะครับนี่เขาก็มีภาพถ่ายให้ดู ลำเลียงเชลยศึกต่างๆและนี่ก็คือสมอเรือนะครับนะสมอเรือก็คือทำหน้าที่ในการ หยุดเรือนะครับไม่ให้เขาเคลื่อนที่นะเนี่ยขนาดใหญ่มากๆนะครับ เวลาที่เขาจะหยุดเรือตรงไหนเขาก็ทิ้งสมอตรงนี้ลงไป ก็ล่ามด้วยโซ่เนี่ย ครับแล้วเวลาที่จะไปก็ยกสมอขึ้นมานะครับ ตรงนี้มาดูตรงนี้มั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นยานพาหนะนะครับ อันนี้เป็นเงินนะเนี่ยโอ้คุณดูดิ ห้องคลังธนบัตรนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่2อันนี้ไม่แน่ใจใช้ของจริงหรือเปล่าแต่ดูทรงนะใช่เนี่ย คุณดูดิ ธนบัตร สมัยสงครามโลกครั้งที่1กับครั้งที่2นะครับ โอ้ยทรงคุณค่ามากๆแล้วหายากมากๆคือเก็บในสภาพเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะสภาพสมบูรณ์มาก ผมเป็นคนที่ชอบสะสมของเก่าเช่นเดียวกันนะครับชอบ อันนี้จักรยาน มอไซค์ คาวาเมติกมอไซค์ เสียแปนเป็นรถมอไซค์ของทหารนะคุณดูดิ สวยไหม จักรยานก็เป็นสมัยเก่านะครับจักรยานสมัยเก่าเขาใช้ระบบปั่นไฟเราจะเห็นว่าด้านท้ายเนี่ยมันคือมอเตอร์ที่ใช้ปั่นไฟนะ ยิ่งคุณปั่นแรงเท่าไหร่ไฟยิ่งสว่างเท่านั้นนะครับเขาก็จะส่งกระแสไฟตรงนี้ออกมาข้างหน้านี้นะครับอันนี้จักรยานโบราณนะ ครับสมัยใหม่อาจจะไม่มีแล้ว มีตัวปั่นไฟอยู่ นี่ก็จักรยาน มีการติดเครื่องยนต์นะครับนี่เป็นจักรยานโบราณเหมือนกันแต่ว่าเขาติดเครื่องยนต์ด้านล่างเป็นเครื่องยนต์นะครับมีระบบหัวเทียน นะมีเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ได้ทั้งสองระบบเลยปั่นก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องยนต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับข้างบนก็เช่นเดียวกัน คือแบบไฮเทคมากๆนะครับสมัยสงครามโลก ต่อมา นี่ก็เป็นพวก หมวกนะครับนี่รองเท้าทหารญี่ปุ่น รองเท้าสมัยก่อนนี่เขาใช้เป็นรองเท้าหนังนะผลิตจากหนัง นะครับแล้วก็พื้นก็เป็นยางอันนี้เป็นชุดทหารสมัยก่อนนะครับ เครื่องพิมพ์ดีดแน่นอนครับคือสมัยก่อนเนี่ย เวลาที่เขาจะใช้ อะไรในการ ส่งข้อมูลต่างๆเขาจะใช้เครื่องพิมพ์ดีดนี่แหละครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์นะแล้วเขาก็จะมีเครื่องพิมพ์รหัสมอร์สก็มีนะมีปะ ผมว่าน่าจะมีนะมันจะมีเครื่องลักษณะเป็นเครื่องเคาะนะครับนี่อันนี้เป็นเครื่องพิมพ์หนังสือนะ สมัยก่อนนะครับ เครื่องพิมพ์หนังสือคล้ายๆเครื่องซีร็อกนั่นแหละนะครับก๊อปปี้เป็นแบบนี้อันนี้ก็คือระเบิดนะครับปรมาณู ที่ เขาเก็บกู้ขึ้นมาได้นะครับขนาดใหญ่มากๆเลย นะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะมีการ ใช้เครื่องบินรบนะครับแล้วก็ปล่อยระเบิดตรงนี้ปรมาณู ลงไปยังฐานทัพของศัตรูอันนี้ขนาดใหญ่มากๆนะครับน่าจะขนาดเป็นตันเลย แล้วก็ขนาดเล็กลงมาเรื่อยๆ ชั้น2นะครับเป็นห้องจัดแสดงเหรียญนะเหรียญตราของไทยแล้วของต่างประเทศนะครับแล้วก็นาฬิกาโบราณในการสะสมต่างๆอุ้ยอันนี้มันตั้งแต่สมัยปัจจุบันเลยเนี่ยถ้าเราดูนะ นี่เป็นของรัชกาลที่9โอ้ยแล้วข้างหลังนี้ก็เป็นสมัยรัชกาลที่9ทั้งหมดเลยนะ มีเหรียญ50เอ้ยมีแบงค์50แบงค์100นะครับ จนถึงปัจจุบันด้านขวามือนี้ สวยมากๆ อันนี้เป็นขั้นตอนการผลิต ธนบัตร นะ เหรียญพวกนี้ จะนิยมเจอที่แม่น้ำนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเขามีการเดินทางด้วยเรือ แล้วเรือเขาล่มนะครับหรือว่า เกิดอุบัติเหตุต่างๆเหรียญพวกนี้มันจะจมลงน้ำแล้วก็ถ้าเราไปดูตามเกาะหลายๆที่ของจังหวัดกาญจนบุรี จะเจอเหรียญพวกนี้เยอะมากๆ คุณเคยเห็นไหมครับที่นี่อันนี้คือธนบัตรทองคำนะเนี่ย โอ้ทำมาจากทองคำนะครับก็คือธนบัตรรัชกาลที่9มูลค่า 1,000 บาทนะครับสวยงามมากๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับมี2อันนี่อันนี้ก็ใช่นะเนี่ยใช่ไหมนี่ครบรอบ50 ปีนะธนบัตร นะครับมูลค่า 1,000 บาทเงินปลดต้วงนะครับสมัยโบราณนะเห็นไหม นี่อันนี้คือสมัยอยุธยาเลยเนี่ยสุโขทัยอยุธยานะครับจะเป็นรูปแบบนี้ นะแล้วก็มีเบี้ยนู่นหนุนเบี้ยจะเป็นรูปหอยนะ หอยขัดสีสวยงามมาก สมัยก่อนเราใช้กันแบบนี้แหละ เป็นที่น่าเสียดายครับที่พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2ตรงนี้ เขา จะปิดตัวลงนะครับตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าขายของทุกชิ้นนะ ในที่แห่งนี้นะครับใครที่จะมาซื้อนะครับ ซื้อของมือสองนะโอเคอันนี้ก็เป็น จักรนะครับจักรเย็บผ้าแล้วก็ ตาชั่งสมัยโบราณ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะครับเป็นนาฬิกาลูกตุ้ม นาฬิกา มีตู้กดน้ำที่ทำมาจากเซรามิกนะ นี่กระบอกน้ำนะเนี่ย นี่เครื่องฉายหนังสมัยโบราณ นะครับแล้วก็มีกล้องถ่ายรูป ต่างๆมีกล้อง เป็นกล้องฟิล์มขาวดำ เป็นเครื่องฉายหนังสมัยโบราณนะครับอันนี้เขาจะใช้ ความร้อนของไฟ นะแล้วก็ใช้แสง ฉายไปยังฟิล์มนะครับ อันนู้นก็เป็น ปืนกลนะครับปืนกล อันนี้กระสุน เยอะมากๆ และนี่ก็คือปืนแก๊ปในการล่าสัตว์สมัยโบราณครับ ตรงนี้ต้องบรรจุแก๊ปแล้วก็ตำดินปืนนะครับแล้วก็ใส่ลูกกระสุน ยิงได้ทีละนัดนะครับ นี่อันนี้ อาวุธปืนลูกซองสั้นนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าอีโบะ ใส่ลูกซอง เบอร์12นะครับ ตัวนี้เป็นคลังธนบัตรนะครับแล้วก็เหรียญกระสาบ รวมถึงสแตมป์ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ เครื่องมือสื่อสารนะครับอุปกรณ์สื่อสารตาชั่งต่างๆรวมถึงเครื่องพิมพ์ดีดนะครับจะอยู่ตรงคอลเลกชันตรงนี้และนี่ก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่2จุดสูงสุดนะครับของพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2นะครับ ด้านหลังนี้คือสะพานแม่น้ำแควนะครับเป็นสะพานเหล็ก ที่เขาจะมีการระเบิดสะพานแม่น้ำแควทุกปีในรอบๆนี้เขาก็จะมีโรงแรมมีที่พัก แล้วก็มีบริการ แพเทคนะครับ เยอะมากๆร้านอาหารริมน้ำเยอะมากๆบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับตรงนี้ นะครับเมืองกาญจนบุรีนะที่ท่องเที่ยวเยอะมากประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ต้องมาที่นี่นะครับ สวยไหม อากาศดีนะเนี่ยอากาศดีมากๆเนี่ย เพื่อนๆคนไหนนะที่ผ่านมากาญจนบุรีนะครับ อย่าลืมแวะจุดตรงนี้นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าเขา ใกล้จะปิดกิจการแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ บนพื้นที่เกือบ3ไร่กว่าๆนะใกล้กับ สะพานข้ามน้ำแควนะครับ ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากๆนะครับ แต่ที่น่าเสียดายเพราะว่าเขาต้องการที่จะ ขายให้กับเจ้าของคนใหม่นะครับ ใครแวะมาหรือว่าใคร พอจะมีกำลังทรัพย์ช่วยสนับสนุนตรงนี้นะครับ ผมแนะนำอีกหนึ่งที่นะครับของจังหวัดกาญจนบุรีที่เพื่อนๆมาเที่ยวกาญจนบุรีมาที่กาญจนบุรีคุณจะต้องมาตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็คือ พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2นะครับ ใกล้กับสะพานข้ามน้ำแควนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ เดือดชัดเจนครับ สวัสดีครับ